สวัสดีจ้า จากเพจบ้านน็อคดาวน์และที่ดินแม่ออมสิน FC เพจแม่ออมสินจ้า FC คลิปนี้พาทุกคนมาชมบ้านทรงไทย ขนาด2ห้องนอน1ห้องโถง1ห้องน้ำ และก็1ครัวนะคะ ตัวบ้านพื้นที่ใช้สอยนะคะ ทั้งหมดอยู่ที่ 57.75 ตารางเมตร ภาพที่เห็นตอนนี้นะคะ ก็เป็นตอนที่บ้านยังไม่ได้ทำการยกสูงนะคะ ส่วนต้นคลิปนะคะ คือภาพที่ยกสูงเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีทั้ง บันไดนะคะ มี2ขยักนะคะ แล้วก็มีคลุมบันได วัสดุเป็นไม้เนื้อแข็งรวม พร้อมระบบน้ำระบบไฟ แล้วก็ติดตั้งสุขภัณฑ์ หลังคาเป็นกระเบื้องลอนคู่นะคะ สีน้ำตาล ด้านหลังนะคะ ก็จะมีระเบียงให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้ายกสูงไปแล้วนะคะ ก็จะมีคลุมบันไดนะคะ ออกมาตรงนี้นะคะ ก็จะกว้าง 3 เมตรนะคะ แล้วก็ลึก 3 เมตรนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องโถงนะคะ ซึ่งบ้านนะคะจะเสร็จ 100% นะคะ ก็ตอนที่ติดตั้งนะคะที่หน้างานนะคะ แล้วก็ทำการเก็บรายละเอียดนะคะของตัวบ้านนะคะ ตอนนั้นถึงบ้านถึงจะเสร็จ 100% เพดานก็จะเป็นทรงหลุมนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ก็กว้าง 3 เมตรนะคะ คูณ 3 เมตร 50 ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ก็ได้ลงคลิปสั้นนะคะ ให้ชมไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปยาวนะคะ ก็จะได้เห็นรายละเอียดนะคะของบ้านทั้งหมด ห้องโถงนะคะก็กว้าง3เมตรนะคะแล้วก็คูณ3เมตร50ก็ประตูก็จะเป็นประตูไม้นะคะบานเลื่อนบานสไลด์ ซึ่งรายละเอียดแต่ละหลังนะคะก็จะมีรายละเอียดนะคะที่แตกต่างกันไปนะคะ ส่วนห้องนี้นะคะยาวไปจนถึงระเบียงนะคะก็กว้าง3เมตร50นะคะแล้วก็ ลึกนะคะอยู่ที่6เมตร เพดานก็จะเป็นทรงหลุมเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งมีผู้ชมนะคะหลายท่านนะคะสอบถามเข้ามานะคะว่าถ้าเขาไม่ชอบเพดานทรงหลุมนะคะสามารถเปลี่ยนได้ไหมนะคะก็เปลี่ยนได้นะคะในกรณีงานสั่งผลิต ก็แจ้งได้นะคะว่าต้องการแบบไหนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงนะคะด้านหน้า สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะมาชมบ้านจริงที่หน้าร้านนะคะแนะนำให้โทรสอบถามก่อนนะคะ เพราะว่าบางช่วงนะคะก็อาจจะลงคลิปช้านะคะเข้ามาก็อาจจะไม่ได้ชมบ้านหลังที่สนใจ แต่บางช่วงก็งานก็ยังมีให้ชมนะคะ แนะนำนะคะโทรสอบถามก่อนนะคะ หากสนใจแบบเดิมนะคะทรงเดิมก็สามารถสั่งผลิตใหม่ได้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของห้องครัวนะคะแล้วก็ห้องน้ำ ก็จะกว้างอยู่ที่3เมตร50นะคะแล้วก็ยาวจนสุดระเบียงนะคะอยู่ที่4เมตร50นะคะ ก็จะมีหน้าต่างบานกระทุ้งนะคะ ระบายอากาศส่วนของครัวนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดตามงานได้นะคะ ทั้ง2ช่องทางนะคะ ทั้งทางเพจและ YouTube ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็สามารถเลือกโทนของห้องน้ำได้นะคะ หากต้องการที่จะติดตั้งน้ำอุ่นในห้องน้ำนะคะ ก็แนะนำให้แจ้งนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ก็ช่างจะได้เดินระบบไฟไว้ให้นะคะ ส่วนของห้องนอนนะคะ หรือห้องโถงหากต้องการที่จะติดตั้งแอร์นะคะ ก็แนะนำให้แจ้งตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ช่างจะได้เดินระบบไฟไว้ให้ ก็จะเพิ่มความสะดวกนะคะยิ่งขึ้น ฝนกำลังตกพอดีนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม และพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ